ตรวจคนเข้าเมืองจับชาวอเมริกาใต้ในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองพร้อมจับแก๊งแชร์ลูกโซ่ชาวจีนที่หลอกขายอัญมณีเสียหายกว่า 4,000 ล้านบาท นายหลู่เว่ยอายุ 47 ปี และนางเฉินเฮาอายุ 35 ปี สัญชาติจีน เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเมืองชังเต๋อมณฑลหูหนานสาธารณรัฐประชาชนจีน ในคดีหลอกลวงและฉ้อโกง โดยร่วมกันเปิดบริษัททางอินเทอร์เน็ต จดทะเบียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อดำเนินธุรกิจแชร์ลูกโซ่ หลอกขายอัญมณีและหินให้แก่สมาชิกในราคาสูง โดยทั้งสองคนได้หลบหนีเข้ามาประเทศไทย เพื่อจัดกิจกรรมการขายให้แก่สมาชิก จนตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตห้วยขวาง จากการตรวจสอบพบว่าธุรกิจดังกล่าวสร้างความเสียหายที่จีนมากกว่า 4,000 ล้านบาท และมีผู้เสียหายกว่า 80,000 คน นอกจากนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยังจับกุมนายมิเกล เอนโทนี โคบา โรดริเกส อายุ 50 ปี สัญชาติโคลัมเบีย และนายวิกเตอร์ เอ็ม คอร์เทส อายุ 31 ปี สัญชาติกัวเตมาลา ในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และเชื่อว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอเมริกาใต้ที่ก่อเหตุขโมยเพชร จากนักธุรกิจชาวจีน ในงานแสดงเครื่องเพชรเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างรวมหลักฐาน